สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะ ว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่เป็นที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครของเรากันบ้าง สามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ช่อง RMUTP Live ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ มาดูกันที่การจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ดร.ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก่อนช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ ก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลพรหมล่าวันค่ะ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าราชมงคลพระนคร คุณบัณฑิตปานรักษานะคะ นายกสมาคมนักเรียนเก่าช่างกลพระนครเหนือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรนะคะ แล้วก็นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมที่หอประชุมดีฮอลล์ ราชมงคลพระนครที่ศูนย์เทเวศของเรานี้เองค่ะ สำหรับกิจกรรมนะคะก็เริ่มจากพิธีสงฆ์ค่ะ พระสงฆ์จำนวนสิบรูปนะคะ จากวัดสมนัส ราชวรวิหาร เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม หลังจากนั้นนะคะก็เป็นการตักบาตรเครื่องอุปโภคสำหรับพระสงฆ์ ต่อด้วยพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดี และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และร่วมกันลงนามถวายพระพรค่ะ ซึ่งนอกจากการจัดกิจกรรมนะคะ ภายในราชมงคลพระนครของเราแล้วค่ะ ทางราชมงคลพระนครนะคะ ก็ยังเข้าร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานเขตดุสิตค่ะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอีกด้วย ดร.ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญค่ะ ท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะ ก็ได้มอบหมายให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ ในการเข้าร่วมกิจกรรม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับทางสำนักงานเขตดุสิตค่ะ โดยมีนางสาวรุจิราอารินค่ะ ผู้อำนวยการเขตดุสิต เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับถวายเทียนพรรษา ปัจจัยไทยธรรม และภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูปค่ะ โดยมีพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารนะคะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการและก็บุคลากรของสำนักงานเขตดุสิต หน่วยงานภาครัฐ และก็เอกชนรวมไปถึงประชาชนนะคะ เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ที่ศาลาการประเรียนไม้สัก วัดราชาธิวาสราชวรวิหารค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ทางด้านของคณะศิลปศาสตร์บ้างดีกว่านะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นการจัดการแข่งขันเกี่ยวกับทักษะวิชาชีพนะคะ ของคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนคร เป็นสองการแข่งขันด้วยกันค่ะ นั่นก็คือการแข่งขันปูเตียงประกอบลีลา แล้วก็การแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเนอร์ค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชนะคะ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนคร ท่านก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ แล้วก็ได้กล่าวในการแข่งขันนะคะว่า ทางคณะได้มีนโยบายค่ะ ในการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพนักศึกษา ในทุกสาขาวิชานะคะ ให้สามารถลงมือปฏิบัติงานได้จริง เพื่อที่จะให้นักศึกษานะคะ ได้เกิดทักษะในการทำงานอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นการทำงานที่มีคุณภาพด้วยโดยเฉพาะด้านของการโรงแรมค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเราเองก็ถือได้ว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญเลยนะคะ จากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ก็เลยทำให้อัตราการเข้าพักในโรงแรมต่างๆนะคะ ก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นแล้วค่ะ การที่เราจะผลิตบัณฑิตที่มีทักษะสูง แล้วก็พร้อมทำงานทันทีหลังจากที่เรียนจบ เรียกได้ว่ามีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทางคณะค่ะก็เลยจัดให้มีการแข่งขันปูเตียงประกอบลีลา ซึ่งปีนี้นะคะก็จะขึ้นภายใต้แนวคิดลูกทุ่งค่ะ มีนักศึกษาสนใจเข้าร่วมการแข่งขัน สิบแปด ทีมด้วยกันนะคะ นักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะได้นำความรู้จากในรั้วสถาบันนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการแข่งขัน โดยใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะ สำหรับทีมชนะเลิศค่ะ ก็ได้แก่ทีมบรรเลง จากมทรรัตนโกสินทร์ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ทีมหงหยกบ้านนาจากราชมงคลพระนครค่ะรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ได้แก่ทีมลูกทุ่งหมอลำ จากราชมงคลพระนครเช่นเดียวกัน และรางวัลชมเชยนะคะ ได้แก่ทีมเมียกำนัน จากมทรรัตนโกสินทร์ และทีมหมื่นบานอีหลีนะคะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมค่ะ ในส่วนของการแข่งขันทักษะการผสมเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์นะคะ รางวัลชนะเลิศเนี่ย ได้แก่น้องเกรียงศักดิ์มั่นคงค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ น้องธรรมวุฒิวาสำริดนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ น้องวิถีจันทโรไทย และรางวัลชมเชยนะคะ น้องธนกฤษแซ่เตียค่ะ น้องเชิดศักดิ์ปลางทองค่ะ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมาร่วมตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่าก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกๆสถาบันนะคะ น้องๆคนไหนที่สนใจที่เข้ามาร่วมประกวดของเรานะคะ ก็จะได้รับทั้งประสบการณ์นะคะ ได้ฝึกทักษะของตัวเอง แล้วก็ได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆอีกด้วยค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องราวข่าวสารจากคณะศิลปศาสตร์นะคะ มาดูกันที่สาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ค่ะที่มีการจัดโครงการเปิดโลกภาษาพัฒนาด้านทักษะเทคโนโลยีและภาษาเพื่ออาชีพค่ะ โดยสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์นะคะ คณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการจัดโครงการอบรมนะคะ เปิดโลกภาษาพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีและภาษาเพื่ออาชีพนะคะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมอบรม ได้รับความรู้ค่ะ แล้วก็มีทักษะในด้านของเทคโนโลยีดิจิทัลสารสนเทศ แล้วก็การใช้ภาษาเพื่องานอาชีพค่ะ รวมถึงเป็นการ upskill แล้วก็ reskill ให้กับศิษย์เก่านะคะ ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยในการบริการวิชาการแก่สังคมด้วย ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากดอกเตอร์นเรศกันทวงศ์ค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะศิลปศาสตร์เป็นประธานในการเปิดโครงการ พร้อมกับกล่าวต้อนรับวิทยากรค่ะ อาจารย์พงศกรโพงามนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีและการสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและคุณสุทธิพงษ์คำแปงนะคะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศจากราชมงคลพระนครค่ะ ก็ได้อบรมนะคะในหัวข้อการสร้างสื่อดิจิทัลออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Canva นะคะ ที่ห้องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ชั้นสอง อาคารพร้อมมงคลคณะบริหารธุรกิจค่ะส่วนในวันที่สองของการอบรมนะคะ ก็จะเป็นการอบรมนะคะในหัวข้อการเขียนนิยายเพื่ออาชีพ คุณหนูแดง บุญญาณีจงทวีพรมงคลค่ะ ท่านเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์มืออาชีพนะคะ เป็นวิทยากรในการบรรยายในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็ onsite นะคะ ผ่านทางโปรแกรม Google Meet ค่ะ จัดขึ้นที่ห้องประชุมวังนางเลิ้งสอง อาคารปฏิบัติการการโรงแรมและการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมอบรมกันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ